หัวข้อเทคนิคการสร้างภาพเพื่อนำเสนอด้วยแม่แบบสไลด์ ในหัวข้อนี้จะเป็นเรื่องของการแนะนำการสร้างแม่แบบสไลด์ด้วยเมนู View Slide Master ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการสร้างมาดูประโยชน์ของตัวแม่แบบสไลด์กันก่อนนะครับ แม่แบบสไลด์มีประโยชน์หนึ่งคือการสร้างรูปแบบการนำเสนอครั้งเดียวใช้งานได้หลายครั้ง หมายความว่าก็คือการสร้างรูปแบบ Layout ต่างๆ ที่นอกเหนือจากที่โปรแกรม PowerPoint เตรียมไว้ให้ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในหัวข้อหรือในตัวอย่างถัดไป 2. แก้ไขรูปแบบฟอนต์ได้เพียงครั้งเดียว มีผลกับสไลด์ที่ใช้รูปแบบเดียวกัน หมายความว่าเราสามารถแก้รูปแบบฟอนต์ Title รูปแบบฟอนต์ในส่วนของเนื้อหาที่เป็น Bullet ได้เพียงครั้งเดียว และมีผลกับทุกสไลด์ เช่นมี 10 สไลด์ก็แก้ไขเพียงครั้งเดียว แล้วมีผล 10 สไลด์นะครับ หรือแก้ไขเฉพาะบาง Layout ที่ใช้บ่อยๆ ที่ต้องการรูปแบบฟอนต์เฉพาะของ Layout นั้นๆ 3. ใส่โลโก้ครั้งเดียวมีผลกับทุกสไลด์ ในการใส่โลโก้ของหน่วยงานบริษัทห้างร้านต่างๆ เราไม่ควรไปใส่โลโก้ที่สไลด์เองทุกๆสไลด์ เราควรที่จะมานำโลโก้นั้นใส่ที่ Slide Master เพื่อให้การแสดงผลเหมือนอยู่ด้านข้างหลังของสไลด์นั่นเองนะครับ เป็นการลดขนาดของสไลด์เราได้ เป็นการทำให้สไลด์เราไม่เก็บไฟล์ย่อยๆ เยอะๆ นั่นเองนะครับ 4. ปรับตำแหน่งหัวข้อสไลด์เพียงครั้งเดียวมีผลกับทุกสไลด์เช่นกับข้อ 2 ก็คือการปรับฟอนต์นะครับ อันส่วนนี้คืออาจจะตกแต่งในส่วนของ Title เปลี่ยนสีใส่ shape ต่างๆ เพื่อให้ Title หรือหัวข้อสไลด์มีความโดดเด่นขึ้นมานั่นเอง 5. การออกแบบพื้นหลังให้ใช้แบบเดียวกันทุกสไลด์ ก็คือการตกแต่งสีสัน การใส่ shape การออกแบบลวดลาย การใส่ background ต่างๆ ให้กับสไลด์ แล้วให้มีผลกับทุกสไลด์ในครั้งเดียว เช่นมี 10 สไลด์ ก็มีผลทั้ง 10 สไลด์ ไม่ใช่มาแก้ทีละสไลด์สไลด์นะครับ มันจะค่อนข้างเสียเวลา 6. สร้างรูปแบบสไลด์ในแบบที่ต้องการได้อย่างอิสระ ก็หมายความว่าสร้าง layout ต่างๆ ได้อย่างอิสระตามที่เราต้องการนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือการสร้าง template ตามสไตล์ที่เราชอบได้เอง ความหมายนี้ก็คือหมายกับ template ที่เราไปดาวน์โหลดมาใช้งานส่วนใหญ่เกิดจากการสร้างที่ Slide Master นี้ แล้วให้เราใช้งานทั้งที่ฟรีและต้องเสียเงินซื้อ ฉะนั้นเราสามารถออกแบบในส่วนของ template ที่ดูมีสีสันสวยงามและปรับรูปแบบฟอนต์การนำเสนอต่างๆ ตำแหน่งของ Text ตำแหน่งของ Image เพื่อที่จะหารายได้ได้อีกทางหนึ่งได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบ Layout ที่จะต้องสร้างหรือเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านทราบนะครับ และดูวิธีการทำยังไง ตัวอย่างที่ 1 ครับ Layout แบบนี้ให้จำเอาไว้ หมายความว่าเราจะมีรูปภาพตรงกลางอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็น shape วงกลมไม่ใช่สี่เหลี่ยม เมื่อ Import รูปเข้ามาทุกอย่างจะแสดงอยู่ที่บล็อกนี้เท่านั้นนะครับ และตำแหน่งนี้ให้ใส่ข้อความใส่ชื่อ ใส่ตำแหน่ง แล้วก็ใส่รายละเอียดของผู้ที่จะ present นั่นเองนะครับ หรืออีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างของต่างประเทศที่นำมาให้ดู Layout แบบที่ 2 ที่จะแนะนำในส่วนนี้ก็คือการใส่รูปภาพเพื่อนำเสนอในการท่องเที่ยวต่างๆ ที่เป็นบล็อกของเรานะครับ เช่นบล็อกที่ 1 รูปอะไร บล็อกที่ 2 รูปอะไร บล็อกที่ 3 รูปอะไร บล็อกที่ 4 รูปอะไร เพื่อที่จะให้ดูมีการนำเสนอที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำแบบนี้กัน หมายความว่า Import เข้ารูปเข้ามาปุ๊บ ให้มันลงบล็อกสี่เหลี่ยมนี้ทันทีนะครับ ให้มัน หรือปรับให้เหลือ 3 ภาพอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำยังไงนะครับ อันนี้แยกชิ้นออกมาได้นะครับ